พอจะพอ ไม่น่าสงสารนะ คือเรา ก็คือ ผลไม้อย่างแรกที่ผมเจอในป่าจาก เฮ้ย ได้ปลา สวัสดีครับเพื่อนๆผม โจโสนะครับวันนี้ผมก็มา เอาชีวิตรอดในป่า ดิบแล้ง ที่ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ผมเจอลำธารแห่งนี้ครับ คือตอนนี้ร้อนมากครับดิบแล้งแล้วผมก็ไม่มี อาหารเนี่ย ผมอาจจะหาปลาแล้วก็เอาชีวิตรอด จาก การที่ผมต้องอดอาหาร ในป่าแห่งนี้ครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ดังนั้น ผมต้องจับปลานะครับ หรือเครื่องดักปลา จับปลาของผมในครั้งนี้ก็เป็น สวิง คือมันจะมีผึ้งมากินน้ำอยู่ที่ริมสระน้ำด้วยครับ คือตอนนี้เราจะเล็งก่อนนะครับ ว่าในนี้มันมีปลาหรือเปล่า แล้วก็จะจ้วงมันขึ้นมาครับ เฮ้ย ได้ปลา โอ้โห ผมจ้วงแค่ทีเดียวนะครับ เบาๆนะครับ ได้ปลาเลยอะ นี่ ปลาช่อนนะ คือ แต่ตัวมันเล็กมากเลยน่าสงสารมากเลย นี่นะครับ เราไม่อยากจะ อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะทำการ เลี้ยงมันไว้ก่อนถ้าเราไม่มีอาหารกินนะครับผมจะไปไหนเนี่ย ถ้าเราไม่มีอาหารกินนะก็เราก็ต้องกินมันนะครับ แต่ผมว่ามันมีหลายตัวนะครับ ได้อีกตัวนึงนะตัวเล็ก เฮ้ยได้2ตัวเลยครับโอ้โห คนจะกินการหาปลา ช้อนแป๊บเดียวได้ 4-5 ตัว
Wow.
แต่เดี๋ยวเราจะ ไปเดินป่าหาของกินอย่างอื่นก่อนนะครับเป็นไงครับ skill การหาปลาของ ผมโจโฉนะครับ เอาชีวิตรอด กับผมเนี่ย จะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเฮ้ยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายดิ แล้วเราก็จะเอาชีวิตรอดในป่าได้นะครับ ซึ่งมากับผมในป่านี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าคุณจะไม่รอดนะครับ คุณต้องรอดแน่นอนครับ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นป่าที่ดิบแล้งนะครับ แต่ผม ก็ยังสามารถหาปลาได้นะครับ ไปทุกคน เราไปดูกันว่าป่าดิบแล้งแบบนี้ จะมีอะไรให้เรากินบ้าง ไปกันครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผมจะได้ยินเสียงของไก่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไก่จ๋า หรือเป็นไก่ป่า ตอนนี้มีทางเลี้ยว ไปด้านนี้นะครับด้านขวา แล้วไปด้านนี้ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปด้านขวาก่อนนะครับเพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับอ้าวเฮ้ยแล้วผมจะมาด้านซ้ายทำไมเอ้ยแล้วผมจะมาด้านขวาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันร้ายผมจะได้หนี เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนี่ครับผมเจอกล้วยป่านะครับ ก็คือ เป็นผลไม้อย่างแรกที่ผมเจอในป่านี้นะครับ นี่ ดู ก็คือมันออกเป็นกล้วยนะปีเนี้ยก็คือ มันเริ่มจะผอมลงแล้วเพราะว่ามันออกเป็นกล้วยเยอะนี่ไงกล้วยป่าก็ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้คือมันแห้งแล้งมากเลย แล้วมีอะไรอีก แมงงองแงงครับ ไม่ใช่ไอแมงเหม็นนะ แมลงชนิดนี้ก็สามารถที่ จะเอามา คั่ว เป็นอาหารได้นะครับดำรงชีวิตในป่า อันนี้คือที่เป็นหนามอันนี้คือ ต้นหมากนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นหน่อมันเนี่ยเราสามารถเอามาแกงเอามา กินได้นะครับคล้ายๆหน่อไม้นะครับ เนี่ยต้นหมากนี่ครับผม กล้องของผมก็แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็ไม่อาจจะถ่ายอะไรได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับเพื่อจะเอาชีวิตรอดครั้งนี้ตรงนี้ ผมเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นฝาย นะครับ ฝายกั้นน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะชาวบ้านทำไว้นะครับที่เขามาเดินป่าหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็พื้นที่ ในส่วนเนี้ย ดินนะครับดินมันมีโป่งๆนะ แล้วมีรอยของขี้อะไรสักอย่างนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะ ผมได้กลิ่นครับ คือตอนเนี้ยผมว่าผมได้กลิ่น ขี้ไก่ น่าจะเป็นไก่ป่านะครับไก่ป่านี่เป็นสัตว์สงวนนะครับแต่ว่าถ้ามันมา หาผมในขณะที่ผมไม่มีอะไรกินเนี่ยผมก็อาจจะต้องกินไก่ป่านะครับแล้วก็ไม่ถ่ายลง เดี๋ยวเขาจะมาจับผม อากาศร้อนมากเลยครับทุกคนดูเหงื่อที่หน้าผมดิ อันนี้คือเหงื่อนะครับผมไม่ได้แบบ เอาน้ำมาลูบหน้าตัวเองนะ แห้งแล้งมากเลย ทุกคน หลังจากที่เราได้จับปลามาแล้วแล้วเราก็ได้เจอกับหัวปีแล้วก็กล้วยป่านะครับกล้วยป่านี้ถ้ายังไม่สุกเราสามารถเอามาเผาได้นะครับ ให้มันในนี่ได้นะ สุกได้ไงมันก็ดิบไงถ้าเรายังไม่เอามาทำความร้อนมันก็ดิบไงเหมือนกับเนื้อแต่ถ้าเราเอาไปปิ้ง มันก็จะเป็นกลายเป็นกล้วยสุกไงครับเราก็จะกินได้ มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น เชื่อผมดิ ผมศึกษามาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปด้านซ้ายมือเมื่อกี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปดูว่า มันมีอะไร ถ้าดูจากความแห้งแล้งแล้วตรงนี้จะแห้งแล้งกว่าตรงด้านขวามือที่ผมเดินไปนะครับเพราะว่าด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นร่มไม้นะ ร่มเงาเนี่ยครับ ส่วนนี้ มันจะไม่ค่อยร่มนะครับ เหมือนมันเป็นทางน้ำที่ อยู่ใน ฤดูฝนนะครับ เฮ้ย ผมเจอปูครับทุกคน ดูดิ ปู ภูเขา ปูลำห้วยหน้าตาแบบนี้ปูห้วยนะครับผม แน่หรอวะเฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย มันหลบไปตามใบไม้นะครับ เฮ้ยโคตรเร็วเลย โอเค ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเจอปูนะครับแล้วปูมันไปไหนแล้วเนี่ย ปูมันชอบลงรู หายไปละ เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ มันหนีบเราไม่ได้แล้วนี่ทุกคน ปูนะครับ ที่ผมจับได้นะครับ ปูนะครับเนี่ย นี่ครับ ระดับโจโฉอยู่แล้วนะครับปูแค่นี้จับได้อยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้ผม เริ่มรู้สึกว่า ผมเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวผมจะย่างปูกินนะครับทุกคน เดี๋ยวขังไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นก่อน การที่ทุกคนจะเห็นปูที่ซ่อนอยู่ใน ดงใบไม้แบบนี้ได้นะครับก็ต้องฝึกฝนสายตามาอย่างหนักนะครับแล้วก็ อาศัย ประสบการณ์นะครับถึงจะมองเห็นมันได้นะครับ ปูตัวเล็กๆนะครับอาหารชิ้นเล็กๆที่ซ่อนอยู่ ในดงใบไม้แบบนี้ถ้าเราได้เจอมันเราก็จะ มีชีวิตรอดไปได้ในอีกวันหนึ่งนะครับ มันกว้างใหญ่จริงๆ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ผมเหมือนเดินขึ้นมาบนต้นน้ำนะครับ ซึ่งเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะออกจากป่าเงี้ย เราควรจะเดินไปในจุดที่ ต่ำลง ไปในจุดที่ตามน้ำไปนะครับ ซึ่ง ที่จริงถ้าเราจะไปเดินป่าที่ไหนเราควรจะรู้นะครับว่า location ของแม่น้ำ ที่อยู่ในป่าแห่งนั้นนะครับ มันมี แม่น้ำสายอะไรมั่ง และ มันจะลงไปโผล่ตรงจุดไหนถ้าเราเดินตามแม่น้ำไป ก็ควรศึกษามาก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาศึกษาก็ต้องเอาตามประสบการณ์นะครับ จุดนี้นะครับจะมี ต้นไม้มาขวางนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยด้วย ข้างในอ่ะ เหมือนจะมีต้นกล้วยแล้วก็จะมีพวกต้นกระบองเพชร ที่มีหนามเนี่ย ขวางอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีน้ำนะครับ ดมกลิ่นเหรอไม่น่าจะมี เห็ดนี่เต็มเลย เห็ดลำโพง เห็ดตะกรู ใช่หรอวะ มันจะแห้งติดอยู่กับต้นไม้นะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าแล้งมันก็จะอยู่ได้ เฮ้ยหมามุ้ยเพียบเลย ไม่ดีนะครับอย่าไปโดนมัน นี่นะครับ หมามุ้ยนะครับอย่าไปโดนนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาทางนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ อาหารสำหรับในการเอาชีวิตรอดของเราแบบนี้ เรามีอะไรที่สามารถกินได้บ้าง ในป่าดิบแล้งแบบนี้ที่ไม่มีน้ำแบบนี้ ก็ยังมีแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ ที่มีปลาช่อนอาศัยอยู่หรือจะเป็นปลากร้างหรือ ปลาอะไรแบบนี้ นะมันก็ยังมีอยู่นะครับ มันเป็นปลาที่ ทนต่อ ความแห้งแล้ง หรือถ้าไม่มีน้ำเลยมันก็จะแห้งตายหรือ อาจจะมุดลงดินไปได้ แล้วก็ยังมีปูนะครับที่ปูในหน้าแล้งเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยปรากฏตัวมาให้เราเห็นเท่าไหร่ มันจะอาศัยอยู่ ในรู ในดินบ้างนะบางทีเราก็ต้องขุดเอาแต่ว่าขอบอกเลยว่าปูในหน้าแล้งเนี่ยจะอร่อย กว่าปูหน้าฝนหรือหน้าอื่นๆนะครับเพราะว่า คือ มันไม่มีพยาธิไง พยาธิเนี่ยก็ มันไม่อยู่ครับเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินปูมันก็จะอยู่ในสภาพของกึ่งจำศีลนะครับ ปลาหนี เฮ้ยปลาหนี อย่างกับว่า ปลาเยอะมากเลย ทุกคนปลาที่เรา มีอยู่ตอนนี้มันจะไปหลบอยู่ใต้ใบไม้นะครับถ้าไม่มีใบไม้มันจะอายนะครับ แล้วดูปูดิครับ ปูคืออะไร มันไม่คิดจะขยับเลยเหรอปู ดูดิตัวลายดิ มันคือ ปลาช่อนใช่ไหมไหนดูหางหน่อยดิ ปลาช่อนปลาช่อนหางนี้ปลาช่อนไม่ใช่ปลากล้างนะครับ มีหนวดด้วยปลากล้างเปล่าตัวนี้ ปูปลาพวกนี้ ผมจะปล่อยปลานะครับ แล้วก็ อธิษฐาน ให้ผม บุญกุศลครั้งนี้ทำให้ผมรอดออกไปจากป่านี้ได้นะครับเจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยลูกด้วยเถิด ปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาปล่อยปูปูนี่ก็คือเราไปเอามาจากแหล่งที่มัน ไอ้นี่ไง ไม่มีน้ำเนี่ยแต่คือตอนนี้ มันได้น้ำละ ไปเพื่อนไป let's go ปูก็ไปซะ ปูมันนิ่งอยู่ว่ะอ๋อปูมันเดินแล้วครับ ปลาก็ยังดิ้นอยู่ในแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ คงต้องเอาชีวิตรอดกันต่อไปเพราะว่า หลังจากที่ผมเดินป่าแห่งนี้มาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เจอว่า ตรงจุดไหนนะครับก็จะมีแหล่งน้ำอีกนะครับเพราะเหมือนจะมีแหล่งน้ำแห่งนี้ที่เดียวนะครับก็แหล่งน้ำนิ่งๆแบบนี้เรา ไม่ควรที่จะกินมันแบบ ไม่ต้มหรือให้สุกนะครับเพราะว่ามันจะมีไข่ของ ตัวปริง ตัวพยาธิอยู่นะครับ เราควรเอามาต้มก่อนแล้วก็มากรอง ถามว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไร กรองบ้าง ก็คือถ้าสมมติเรามีขวดน้ำเนี้ยเราก็ใส่ทราย ใส่อะไรไว้กรองรอบหนึ่งก่อนพอกรองเป็นน้ำใสเป็นอะไรเงี้ยถ้าเรามีผ้านะมีสำลีทิชชู่อะไรก็ได้ที่พอจะกรองมันได้ให้น้ำผ่านได้ คือเราก็ต้องใช้แบบนั้นยัดลงไป นะ ในขวดหรือในภาชนะที่เราหาได้ ถ้าเราหาไม่ได้ ให้เราใช้กระบอกไม้ไผ่ไปตัดมานะถ้ามันไม่มีไม้ไผ่ทำไงดี เป็นกล้วยอ่ะไม่มีกล้วยก็ไม่ต้องกินแล้ว ก็คือต้มนะครับต้มให้ มันสุกก่อนนะครับที่เราจะกินให้เราเอาชีวิตรอดไปได้ก็คืออย่าไปกังวลว่า มันน้ำมันไม่อร่อยหรืออะไรแบบนี้ก็คือคนเราเนี่ยก็คือ จะขาดน้ำ ก็ มันจะตายก่อนนะครับ ขาดอาหารมันยังพอทนได้เป็นอาทิตย์แต่ว่าขาดน้ำเนี่ยรู้สึกจะมันไม่ถึงอาทิตย์หรอกนะ มันก็ตายเอาได้นะครับ ถ้าไม่เจอแหล่งน้ำเลยทำไง ก็ เถาวัลย์บางจุดนะครับ มันจะมีน้ำที่เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ไว้หล่อเลี้ยงมัน ถ้าไม่มีเถาวัลย์อีกทำไง ถ้าไม่มีเถาวัลย์ก็ต้นกล้วยนะครับ มันจะมีแบบน้ำที่อยู่ในแกนของต้นกล้วยตรงกลางนะครับ แต่ตรง แนะนำว่าอย่ากินเยอะนะครับ เพราะว่ากินฉุกเฉินพอ เพราะว่าในต้นกล้วยเนี่ย น้ำในต้นกล้วย มันมีกรด อยู่ ถ้ากินเยอะๆมัน เราก็อาจจะเป็นนิ่วได้นะครับ ก็คือ อย่าไปคิด ว่าจะเอา ชีวิตรอดจากมันได้ยาวนานนะครับ มัน มีทั้งประโยชน์ และโทษอยู่เสมอ ธรรมชาติ ก็เหมือนกับสมุนไพรเนี่ย มันก็ถ้าเราใช้อย่างถูกทางมันก็จะมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ผิดวิธีกินผิดโรค มันก็จะทำให้เรามีโทษได้ ประมาณนั้นครับ ไปทุกคน เดินกันไปต่อ
โอ้ย หิว เฮ้ย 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 ข้าวใครวะ โอ้ ย ข้าวใครวะเนี่ย โอ้ มือของใครก็ไม่รู้ สบายเลยกิน โอ้โหอร่อยอ่ะ
ยังหิวเลยติดป่ามาหลายวัน สุดยอดเลย มีน้ำด้วย โค้ก โอ้น้ำแข็งชื่นใจ ฟินสุดๆ ดูดให้หมดอย่าให้เหลือ โอ้โห รอดไปได้เลยครับสงสัยจะเป็น เจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วย ผมนะครับ ช่วยลูกโจโซนะครับ ก็เลยรอดมาได้นะครับในวันนี้นะครับ การเอาชีวิตรอดในป่าดิบแล้งแบบนี้ก็คือไม่มี น้ำ หรืออะไรที่จะมาประทังชีวิตเราได้ ด่วนจีด่วนใจเท่ากับ อาหารศักดิ์สิทธิ์พวกนี้นะครับก็คือเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ อวยพรให้ผมได้มีชีวิตรอดในวันนี้นะครับ ผมจะต้องหาทางออกจากป่า นี้ให้ได้นะครับผมจะไม่ติดป่าแต่ก่อนอื่นผม ไม่มีแรงแล้วนอนก่อนดีกว่า